สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้3ต่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับตั้งแต่วันที่5มกราคมถึงวันที่10มกราคมวันที่10มกราคมเป็นวันสุดท้ายครับ มีแค่5วันเท่านั้นนะเพราะว่า คือต้องเข้าใจว่าผมเองก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันเนาะก็ต้องคือลดให้เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญเฉยๆตามจริงจะลดให้แค่2ต่อนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ลดให้3ต่อไปเลยนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนในปี69นั่นเองนะครับก็ ไม่เอาจองนะครับเอาคนที่พร้อมนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์นะครับพื้นวาสนากำเนิดอิทธิพลของดวงโลกซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของคนราศีกันและลัคนากันอย่างไรเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับจุดกำเนิด ขอโทษครับจุดกำเนิดนะครับใน ราศีจักรของคนลัคนากันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้เนาะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่านี่คือลัคนานะส่วนคนที่เกิดราศีเนี่ยเดี๋ยวต้องแบ่งอย่างนี้ก่อนว่าคนที่ไม่รู้ เวลาเกิดก็ต้องราศีก็ต้องดูนะครับแต่คนที่มีลัคนาแนะนำดูลัคนาก่อนนะแต่ถ้าเผื่อมันไม่ใช่ตัวเองมันไม่เหมือนเลยอ่ะโอเคไปดูราศีก็ได้แต่อยากให้เน้นที่ลัคนาก่อนนะครับเพราะว่าโบราณอาจารย์เนี่ยเขาบอกไว้ว่าลัคนาคือตัวแบ่งทุกอย่างคือจุดตั้งต้นของตัวเราจริงๆราศีทายได้แค่กว้างๆคือแม่นไม่แม่นแต่มันไม่ใช่จุดตั้งต้นของเราเข้าใจไหมครับคุณเข้าใจคำว่าจุดสตาร์ทของชีวิตไหมครับ ลัคนาเนี่ยคือจุดสตาร์ทของชีวิตแต่ว่าราศีเนี่ยคือสภาวะแวดล้อมรอบตัว กว้างๆไกลๆแต่อาจจะแม่นก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อ คือใครรู้เวลาแท้จริงอ่ะให้ดูที่ลัคนาดีกว่านะครับแต่ใครที่ไม่รู้เวลาที่แท้จริงก็จำเป็นต้องราศีแล้วแหละนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันอันดับแรกนะครับ ดวงโลกเนี่ย จะสถิตที่ราศีเมษ ถามว่าทำไมราศีเมษไม่ต้องรู้หรอกเพราะเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าโบราณอาจารย์เขาบอกว่าราศีเมษก็ราศีเมษนะครับ คือมัน เขาอาจจะเก็บมาเยอะแล้วแหละว่าน่าจะเป็นลัคนาเมษทีนี้ลัคนาเมษเนี่ยเมื่อมาลงที่ภพราศีกันเนี่ยจะเป็น อิทธิพลแบบไหน เริ่มต้นที่ตนุราศีเมษนะครับตนุกดุมภะสาชะพันธุปุตตะอริ ดังนั้นคนราศีกันจะได้ตำแหน่งอริของดวงเมืองและดวงโลกนะครับซ้อนลงไป2ดวงเลยครับ ดังนั้นนะคนกันนะผมบอกเลยนะ มักจะต้องไปได้ดีต่างถิ่นต่างประเทศ อันนี้ดีที่สุดเพราะว่าคุณอยู่ในเมืองไทยเนี่ย คุณจะซ้อนลงไปลัคนาโลกด้วยหมายความว่าลัคนาดวงเมืองไทยกับลัคนาดวงโลกเนี่ยมักจะซ้อนกัน ก็หมายความว่าคุณจะเจออริ2ตัวนะครับในชีวิตนะ แต่ ส่วนมากจะโดนที่กรุงเทพ ใครอยู่กรุงเทพเนี่ยจะโดน2ตัวเต็มๆเลยครับ2ตัวเต็มๆเลย เพราะคำว่าลัคนาดวงเมืองเนี่ยดวงเมืองหมายถึงเสาหลักเมือง เสาหลักเมืองเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับคือดวงกรุงเทพ แต่เสาหลักเมืองของจังหวัดจะมีจังหวัดต่างหากนะครับไม่คือผมไม่ได้อยู่กรุงเทพดังนั้นเนี่ยผมมีเสาหลักเมืองเนี่ยของจังหวัดตัวเองนะครับไม่ได้หมายถึงเสาหลักเมืองของกรุงเทพนะแต่เสาหลักเมืองของกรุงเทพก็ยังมีอิทธิพลครอบ ทั้ง77จังหวัดอยู่ดีแต่หมายความว่า มันจะมีดวงย่อยอีกทีหนึ่งซ้อนลงไปอีกเข้าใจไหมครับแต่ว่าคนที่อยู่กรุงเทพอ่ะจะมีแค่2ดวงคือดวงโลกกับดวงเมืองนะครับแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างผมก็จะมีอีกดวงหนึ่งเพิ่มเข้ามาอีกเป็น3ดวงซ้อนลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยคนลัคนากันเนี่ยถ้าไม่อยากลำบากมากมายอะไรเนี่ยหรือคิดว่าชีวิตติดขัดมากเลยแต่มีเงินอยู่ พอจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศได้ก็ลองหาโอกาสเนี่ยไปต่างถิ่นต่างประเทศเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อน ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องย้ายไปเลยนะครับแต่หมายถึงว่าเช่นไปเรียนต่อลองดูว่ามันมีลู่ทางไหมโอ้มันโอเคนะมันถูกกับตัวฉันดีก็ลองไปใช้ชีวิตต่างถิ่นดูนะครับ หรือไม่ก็ ลองไป เขาเรียกว่ามีญาติอยู่หรือ เขาเรียกว่าอะไรย้ายตามแฟนเนี่ยอะไรเงี้ยก็ได้ลองดูว่าที่ตรงนั้นเนี่ยคือตอนแรกลองไปใช้ชีวิตดูชั่วคราวก่อนไปเที่ยวก็ได้ถ้ามันรู้สึกโอเคเราก็ลอง ย้ายไปดูดีไหมแต่เราต้องรอบคอบและรัดกุมนะครับเพราะการที่จะย้ายถิ่นฐานเนี่ยไปใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยมันไม่ง่ายเลย ยากมาก มันไม่เหมือนต่างถิ่นนะครับเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างกดดันและ เข้มงวดนะครับในหลายประเทศ ไม่ได้หมายถึงทุกประเทศแต่หลายประเทศเพราะบางประเทศเจริญแล้วบางประเทศยังไม่เจริญ คือเราบางทีไปประเทศที่ด้อยกว่าเราก็มีบางคนไปประเทศที่ ดีกว่าเราก็มีบางคนไปประเทศที่มีความแบบ เคร่งครัด ในศาสนาในวัฒนธรรมหรือจะใน ทางกฎหมายก็ตามเยอะกว่าไทยก็มีครับ ก็เอาเป็นว่าไปตามที่สะดวกได้หมดเลย อันนี้คือแนะนำให้ไปแต่ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยอยู่ต่างจังหวัดก็ดีก็ได้หรือใครไม่สะดวกฉันอยู่ตรงนี้มานานแล้วฉันก็อยากอยู่ตรงเนี้ยฉันอยู่กรุงเทพมานานแล้วฉันก็เป็นคนกรุงเทพฉันก็อยากอยู่กรุงเทพไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้ว่ากันแค่แนะนำว่าลองเปลี่ยนแปลงดูถ้าเผื่อรู้สึกว่าติดขัดอึดอัดหรือไม่เคยได้ดีเลยลองเปลี่ยนแปลงดูแต่ถ้าเผื่อมัน มันยังโอเคอยู่ก็ทำไปก็อยู่ไปก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรครับไม่จำเป็นต้องย้ายก็ได้นะครับแต่แค่แนะนำให้ฟังเฉยๆเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันมีวิธีการแก้อยู่นะครับอ่ะคือพวกอริมรณะวินาศเนี่ย มันหมายถึงว่าถ้าอยู่กับที่อยู่ที่เดิมเกิดมาตรงไหนอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะมันจะมีปัญหานะครับพวกอริมรณะวินาศเนี่ยเนาะดังนั้นเนี่ยควรจะไปต่างถิ่นหรือไปต่างประเทศจะดีกว่านะครับ อ่ะต่อทีนี้อริของดวงเมืองและดวงโลกเนี่ยมาซ้อนทับอยู่ในคนลัคนากันเนี่ยชีวิตเนี่ยเกิดมาจะมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคคือไม่ต้องตกใจไม่ต้องดราม่าไม่ต้องดราม่าเพราะว่าคนราศีกันเนี่ยดูรูปลักษณะก่อนเดี๋ยวผมเอาด้านดีก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะตกใจเกินไปคืออย่างนี้ รูป ในโลโก้ของคนราศีกันลัคนากันเนี่ยหรือ symbolic เนี่ยครับ symbolic เนี่ยเป็นลักษณะของผู้หญิงเหมือนนางฟ้าเนาะใส่ปีกด้วยนะครับแล้วก็ถือรวงข้าว คือคนลัคนากันเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่มันหมายถึงนางฟ้านะครับคือคำว่านางฟ้าตัวเนี้ยไม่ใช่นางฟ้าจริงแต่หมายถึงว่าเปรียบเหมือนนางฟ้าคือคนลัคนากันเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเขามีเสน่ห์ คือคุณหรือเขาคนนั้นจะมีเสน่ห์มากๆเพราะว่าคนลัคนากันเนี่ยมักจะมี เป็นราศีสวยเป็นผู้หญิงที่น่าจะสวยที่สุดนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนแต่หมายความว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะหน้าตาดีเป็นคนที่สวยเป็นผู้หญิงนะครับแต่ถามว่า มี LGBT ทอมบอยอย่างเงี้ยมีไหม มีแบบ สาวสองเนี่ยก็มีนะครับเยอะด้วยนะพวก LGBT คนลัคนากันเนี่ย มักจะเป็น LGBT เยอะนะครับ แต่ไม่ใช่แปลว่าทุกคนต้องเหมือนถึงว่าเกิดมาเป็นเพศชายต้องเป็นเพศหญิงผู้หญิงเกิดมาต้องเป็นเพศชายไม่ใช่หมายความว่ามีการ เปลี่ยนแปลงเนี่ยเยอะนะครับคนลัคนากันเพราะเป็นราศีอ่อนเราต้องเข้าใจก่อนว่าลงลัคนากันเนี่ยมีสิทธิ์ไปแล้วโอ้ก็ 20-30% เลยนะที่จะมีการเบี่ยงเบนได้นะครับแต่ผู้ชายก็คือผู้ชายไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้ชายต้องกลับมาเป็นผู้หญิงหมดทุกคนไม่ใช่ครับไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าลัคนากันบางคนเนี่ย โอ้โห แมนแมนแข็งขันก็มีเยอะแยะนะครับแต่ส่วนใหญ่มันเป็นราศีสวยไงดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการเบี่ยงเบนค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าหน้าตาและจริตเนี่ยให้ไปในทางผู้หญิงเยอะก็เลยทำให้มีการเบี่ยงเบนได้ง่ายนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเบี่ยงเบนทุกคนอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ อันนี้มันต้องไปดูดาวอื่นสนับสนุนทั้งดวงต้องดูทั้งดวงดูดวงเดียวดวงหนึ่งไม่ได้เช่นดูดาวศุกร์เป็นดาวความรักเสียแปลว่าคนนี้จะเบี่ยงเบนไม่ใช่ครับ ไม่ได้ดูง่ายไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ได้ดูง่ายขนาดนั้นและไม่ใช่ว่าง่ายขนาดนั้นนะครับการเบี่ยงเบนเนี่ยดูยากมากแล้วก็ดูละเอียดซับซ้อนมากนะครับผมเคยถามแล้วหลายคนบางคนก็ไม่ใช่ขนาดเข้าเกณฑ์นะยังไม่ใช่เลยก็มี แต่บางคนเนี่ย ไม่เข้าเกณฑ์แต่เป็นก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะเอาเป็นว่าเราไม่ละลาบละล้วงจุดนั้นเพราะเขาไม่ได้ถามแต่เราแค่เอ่ยให้ฟังเฉยๆว่ามันมีการ มีลักษณะนี้เยอะครับ LGBT เยอะทีนี้ผู้หญิงเนี่ย เป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวลักษณะคือหญิงสาววงเล็บพรหมจรรย์ถือรวงข้าว คำว่าพรหมจรรย์เนี่ยแล้วก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าคนลัคนากันเนี่ยเป็นคนเลือกเยอะ perfectionist นะครับจึงมักจะขึ้นคานได้ง่ายนะครับหรือไม่ก็โสดยาวนะครับไม่ได้แปลว่าจะต้องขึ้นคานเสมอไปนะบางคนอย่าตกใจว่าอ๋อฉันโสดมานานมากเลยแล้วฉันจะไม่มีคู่ใช่ไหมไม่ใช่ครับมีแต่คุณอาจจะแบบมีช้าหรืออาจจะสมหวังยากสมหวังนานคนกันมีปัญหาเรื่องความรักมากเลยครับ แต่เอาไว้พูดคราวหน้าว่าความรักมันจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นตามจริงเราเคยพูดแล้วเรื่องความรักนะครับแต่เอาเป็นว่าเราจะพูดถึงแค่นี้ก่อนว่าความรักมักมีปัญหาบ่อยและค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากในเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแยกหัวข้อเพราะมันมีพูดให้เรื่องยาวเลยครับเรื่องความรักเนี่ยแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องของความเป็นตัวตนก่อน ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวถือรวงข้าวแปลว่าผู้ชายจะมีจริตคล้ายผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงหมายถึงสะอาดสำอางนะครับคนถ้าเอางี้ถ้าเป็นดวงไทยนะเขาจะบอกว่าลัคนากันผู้ชายจะสำอาง แต่ถ้าเป็นหรือกรกฎด้วยอีกมีนก็นิดนึงนะครับพวกนี้เป็นราศีอ่อนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายอ่ะมักจะสำอางแต่ถ้าเป็นดวงจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าปีระกาปีระกาก็คือปีที่มีดาวพฤหัสบดีในราศีกันเห็นไหมครับตกราศีกันจะเป็นราศีที่หมายถึงสวยและหมายถึงชอบความสวยความงาม คนราศีกันเนี่ยผู้ชายก็ชอบแต่งหล่อแต่งดูดี smart ดูเท่ผู้หญิงก็จะดูแบบสวยแบบจริตผู้หญิงไป แต่ถามว่ามันเป็นอีกทางหนึ่งมีไหมมีอย่างผู้ชายอ่ะอย่างที่เป็น LGBT ก็บอกแล้วผู้หญิงเนี่ยจะเป็นห้าวๆก็มีครับไม่ใช่ไม่มีนะ ทีนี้ ดวงจีนเนี่ยก็จะบอกว่า ระ กาที่ไหนไม่ว่าจะเป็นปีวันเดือนยามของคน หนึ่งคนที่มีในดวงจีนเนี่ยก็จะหมายถึงเป็นคนที่รักสวยรักงามต่อให้เป็นผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายถ้ามีระกาเนี่ยก็จะหมายถึงรักสวยรักงามเหมือนกันไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามถ้ามีระกาก็แปลว่ารักสวยรักงาม พี่ผมเนี่ยแหละเกิดเดือนกันยาเป็นผู้ชายด้วยโอ้โหแต่ว่าห้าวแข็งมากไม่ได้หมายถึงจะเบี่ยงเบนไปในทางแบบLGBT เลยครับ แต่ว่าเกิดราศีกันแต่ไม่ใช่ลัคนากันนะครับ เขาเกิดลัคนาตุล ขนาดราศีกันลัคนาตุลเนี่ยก็อ่อนนะอ่อนทั้งคู่เลยนะแต่เขาก็ไม่ได้เบี่ยงเบนเลยนะครับเขา มีแฟนแล้วแล้วก็แต่เสียดายเขามีลูกไม่ได้เฉยๆไม่หมายถึงว่าไม่ได้มีลูกไม่ได้แต่หมายถึงว่า แฟนกับเขามันไม่แมทกันที่จะมีลูกได้ประมาณนี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีนะแต่ในดวงเขามีลูกยากเหมือนกันคือผมไปดูดวงแล้วว่า ดวงเขามีลูกยากจริงๆเนาะแต่ไม่ใช่ว่ามีไม่ได้แต่มีลูกยากเฉยๆนะครับ ทีนี้แต่ไม่มีดีแล้วมัน เขาเรียกอะไร ลูกถึงมีมันก็จะมีปัญหากับตัวเขาเองก็เลยคิดว่าไม่มีจะดีกว่านะครับและแม่ก็ไม่ได้อยากมีด้วยหมายถึงว่าแม่กับพ่อไม่ได้อยากให้เขามีเพราะว่าเขายัง เขาเรียกอะไร ยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ไม่มากอะที่พอจะมีลูกแล้วมันจะมี เดี๋ยวมันจะมีปัญหามาถึงตัวเองด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเขาเองอ่ะยังไม่สามารถตั้งหลักได้มั่นคงขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันต่อที่ กันใช่ไหม อ่ะ ถือรวงข้าวหมายถึงโภคทรัพย์ คนราศีกันมีโภคทรัพย์เกิดมามีโภคทรัพย์ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเป็นคนที่มีทรัพย์มีสินล้มบนฟูกมีอะไรที่แบบเป็นที่รักใคร่ของทุกคน ของครอบครัวนะครับส่วนใหญ่นะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีคนมีเสน่ห์แรงนะครับ มีทรัพย์มีสินนะครับแต่หาเงินยากอยู่นะคล้ายๆกับปีละกานั่นแหละหาเช้ากินค่ำนะคนราศีกันเนี่ยเพราะว่ามีหัสตภูมิปาโลอยู่ เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำเหมือนละกาเป๊ะเลยนะครับคือคนกันเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะ มันจะอาจจะต้องมีเกี่ยวข้องกับ คล้ายๆคำว่าระกานะครับในดวงจีน แต่ถึงจะไม่มีก็ตามนะครับถึงจะไม่มีระกาในดวง จีนก็ตามแต่ว่านิสัยจะไปคล้ายๆกับ ระกาเป๊ะเลยนะครับรักสวยรักงามเหมือนกันไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเหมือนกันเป็นคนที่ perfectionist เหมือนกันเป็นคนที่แบบ แข็งแข็งหมายถึงมีคือเป็นคนลังเลแต่เป็นคนที่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันแบบชั่วขาดเลย ก็มีคือหมายถึงว่าเป็นคนลังเลแต่เวลาเลือกแบบชัดเจนไปเลยนะเหมือนระกาเหมือนกันก็จะเป็นคนที่แบบ แต่อันนั้นเขาจะไม่ลังเลแต่เขาจะเป็นคนที่ หาข้อมูลเยอะแล้วสุดท้ายเขาตัดสินเลยก็คือเป็นคนที่ตัดสินคือมันต่างกันกับกันนิดนึงตรงที่ว่าเขากล้าตัดเลยแต่คนราศีกันเนี่ยอาจจะลังเลก่อนถึงจะตัดสินใจได้ทีหลังนะครับ อ่ะทีนี้สุดท้ายที่จะฝากไว้ของดวงโรคอริเนี่ยนะครับคนราศีกันเกิดมามักมีปัญหาอยู่ในสังคมแบบไหนเป็นแบบนั้นเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำหล่อหลอมตัวคุณหมายความว่าคุณไปอยู่ในสังคมที่ดีก็มักจะเป็น ชีวิตที่ดีแต่ถ้าเปิดคุณไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีคุณมักจะมีชีวิตที่ไม่ดี ระวังนะคนราศีกันลัคนากันเนี่ยดาวประจำตัวเป็นธาตุน้ำปรับตัวเก่งไปอยู่ที่ไหนเป็นแบบนั้นเพราะมันอยู่ที่แม่พิมพ์อยู่ที่เบ้าหลอมเข้าใจไหมครับคุณเป็นดินท้องนาราศีกันเป็นธาตุดินครับ แต่มันผสมน้ำคือดาวประจำตัวก็คือดิน เปียกดินแฉะ ที่สามารถเอามาปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ดังนั้นเนี่ยมันคุณรู้จักโมไหมซิลิโคนโมอ่ะไอซิลิโคนเนี่ยมันหมายถึง แม่พิมพ์ก็หมายถึงว่าภาชนะที่รองรับตัวคุณ ก็คือสังคมคือเพื่อน คือสิ่งแวดล้อมคือครอบครัว ตัวคุณเองเนี่ยเปรียบเสมือนกับดินที่เป็นดินท้องนาหรือเรียกว่า ตัวดินปั้นนะครับเอามากดในโมเอามากดในซิลิโคนโมครับพอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นรูปแบบนั้นเป๊ะเลยเนี่ยมันเหมือนกับเขาเรียกว่าโคลนนิ่งดังนั้นคนราศีกันเนี่ยจะถูกโคลนนิ่งได้ง่ายหมายความว่าคุณปรับตัวตามสภาพได้ดีเยี่ยม ต่อให้อยู่ในรูปดินก็ตามดินผสมน้ำมันก็คือนิ่มมันก็คืออ่อนมันก็คือกดได้ตามที่มันจะเป็นรูปพิมพ์ออกมาเป๊ะเลยเสียดายที่เอามาดูให้ไม่ได้เพราะผมมีอยู่ซิลิโคนโมเนี่ยเยอะเลยเพราะผมชอบไอ้ที่มันเป็นแบบสไตล์ยุโรปอะครับพวกหลุยอะนั่นแหละผมก็จะซื้อมาพวกเนี้ย มัน คือผมชอบทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อะไรนะความสวยความงามอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นลักษณะของ แม่พิมพ์นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับ พวกสไตล์ศิลปะนิดหนึ่งเป็นคนที่ชอบศิลปะนิดหนึ่งก็เลยชอบเป็นลักษณะนี้ handmade อะไรแบบนี้ครับชอบ handmade ก็เลย มีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเสียดายเอามาไม่ได้เพราะเก็บ ขี้เกียจคือเก็บไว้ดีเกินไปมันเลยต้องแบบไปค้นไงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยไม่สามารถมาให้ดูได้แต่เอาเป็นว่าใครไม่รู้ก็ไป search หาเอาใน Google เอาละกันว่าซิลิโคนโมเป็นยังไงนะครับเป็นลักษณะของการ ปั้นดินแล้วก็คือมันมาจากแม่พิมพ์ฟอนดองครับ เอาเป็นว่าเค้กอะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของย่อส่วนเป็นอันเล็กอย่างเช่นหลุยที่จะเป็นแบบใหญ่ๆแบบใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะแต่ว่าเอามาย่อส่วนให้เป็นอันเล็กได้นะครับอะไรแบบเนี้ยก็จะเอาไว้ตกแต่งของต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นพวกยุโรปเนี่ยเขาจะฮิตกันนะครับประมาณนี้อ่ะก็เอาเป็นว่าระวังคบหาสมาคมกับใครมันจะเป็นแบบนั้นก็เลือกคบแม่พิมพ์ที่ดีแล้วคุณก็จะดีตามแม่พิมพ์นั้นครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ